นะครับเราก็ซื้อมาก็ ขายไปแล้วก็สร้างธุรกิจสร้างเครือข่ายใช้ดีแล้วบอกต่อแนะนำเพื่อนญาติพี่น้องให้มา ซื้อของ MV เรามาทำธุรกิจของเรามีเงินปันผลครับ กลางเดือนมีเงินปันผลให้ ครับมีโบนัสให้ซื้ออย่างอื่นไม่มี ธุรกิจทั่วไปไม่มีไปซื้อเซเว่นร้านเขาไม่มีเงินปันผลแต่ MV มีเงินปันผลครับเราตามยอดของเราครับ สองทำเลไม่ต้องครับอยู่ที่ตัวเราทำที่ไหนก็ได้ที่บ้าน downline ก็ได้ upline ก็ได้ครับบ้านผู้มุ่งหวังก็ได้ คนรู้จักก็ได้ทำได้หมดครับ ขอให้เรา มีข้อมูลความรู้ที่จะไปคุยกับเขาแล้วครับ ครับ ข้อ3ความรู้ประสบการณ์นะครับ ไม่ต้องมีก็ได้มาเรียนรู้เอาใหม่ครับ เรียนรู้ธุรกิจ MV ของเรานี่แหละมี upline มีคนสำเร็จสูงๆเป็น มงกุฎเป็นมงกุฎทูตเป็นเพชรว่า ตีเพชร จะมาแนะนำตามงานประชุมต่างๆครับมาเรียนรู้เอาได้เอาแนวความคิดของเขาแหละเขาไปทำธุรกิจครับ ที่เราไปฟังมานั่นแหละครับ ทำธุรกิจแบบเลียนแบบครับเลียนแบบผู้สำเร็จเอาแบบอย่างผู้สำเร็จนะครับ มันไม่ผิดครับเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ เอาที่สิ่งที่ดีๆมาเติมเต็มในที่เราทำธุรกิจเอาสิ่งดีๆที่เติมเต็มที่เราไปได้ยินกับ ที่ประชุมต่างๆเนี่ยครับมีประชุมที่กรุงเทพบ้างขอนแก่นบ้างที่ตัวจังหวัดบ้างอย่างนี้ครับ ก็ข้อ4ครับ ใช้เวลาในนอกงานประจำของเราใช้วันละ 1-2 ชั่วโมงต่อวันนะครับ ก็ทำได้นะครับ เลิกงานประจำก็มาทำนัด downline ครับนัดผู้ prospect ผู้มุ่งหวังครับ ข้อ5แรงงานลูกจ้างไม่ต้องนะครับพวกเรานี่แหละเป็นแรงงานของตัวเราเราทำเองทำกับ downline ครับ ข้อ6นี่ความเสี่ยงนี่เป็นศูนย์ครับ สินค้าคืนได้นะครับ ลองทำสินค้าคืนได้ไปดูสินค้าอย่างอื่นมีไหมที่ว่าคืนได้นะสินค้าคืนได้มีไหมที่เราซื้อท้องตลาดไม่มีนะครับ ผมดูแล้วมีแต่ MV บริษัท MV บริษัทเดียวที่ สินค้า ใช้ไม่ดีคืนได้ใช้1 ใน 3คืนเงิน ทุกบาทคืนได้ครับ ถ้าเป็นของ ท้องตลาดเราคืนเขาได้ไหมครับเราซื้อไปแล้วเราจะไปคืนไหมใช้ได้ประมาณสัก1/4เราจะไปคืนได้ไหมคืนไม่ได้นะครับเขาไม่รับคืนนะครับแต่ MV รับคืนพิเศษครับไม่มีบริษัทไหนแล้วที่รับคืนสินค้าครับ แล้วก็ให้ลองทำธุรกิจดูครับ3 เดือน90 วันนี้ครับ สมัครแค่900 บาทครับสมัครทำนักธุรกิจ ไม่เสี่ยงนะครับ ไม่ต้องใช้ทุนเยอะครับก็ให้ทำดู3 เดือนเนี่ย90 วันเนี่ยลองทำดูเนี่ยตั้งแต่สมัครเข้ามาเนี่ยครับ เราต้องไปศึกษาเรียนรู้มี upline ช่วยครับถ้าทำไม่ได้เขาก็ให้คุณลาออกแล้วก็คืนเงิน900 บาทนี่มันไม่ได้เสี่ยงอะไรครับเงินแค่900 บาทไม่ได้เสียเป็นหมื่นเป็นแสนเป็น ล้าน